สวัสดีครับ ผมนายเหลี่ยมกับช่องเหลี่ยมๆนะครับ คลิปนี้นะครับ เราได้รับบทบาทเป็นนักสืบนะครับ ที่ต้องมาสืบคดีเกี่ยวกับครอบครัวที่หายตัวไปนะครับผม และได้รับข้อความจากเดวิดจอห์นสันนะครับเขาเป็นพ่อของครอบครัวนี้ เขาได้แจ้งว่าเขากลับมาจากที่ทำงานแล้ว เขาไม่พบลูกสาวกับภรรยาเลย สิ่งที่พบก็มีแค่คราบเลือดบนทางเดินทางเล่นแล้วก็คราบเลือดชั้นสองนะครับผม ซึ่งเรานะเป็นนักสืบที่ต้องมาสืบคดีนี้นะครับผม เอาละครับเรามาอยู่ในคิริโตะกับ ผู้เล่นจากทางบ้านผู้เล่นออนไลน์
เขาชื่อว่า ตูฮาม
เฮ้ยได้กุญแจแล้วอ้น อืมได้กุญแจ
ขึ้นไปกันยังไง
นี่ไงมีทางอ้อมมันตรงนี้ อย่างนี้
อ๋อ ไปมืดจัง
โอเค มิดมากมิดมาก ไปใครจะเข้าไปไปเลย
อืมครับรถประชา โอ้เป็นบ้านแบบ ค่อนข้างจะดูเก่านะเนี่ย
ดู มีลิ้นชัก
นี่อันนี้คือล็อกเหรอ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อันนี้ล็อก
Living room
ไปห้องไหนกันเหรอ
Living room living room kitchen room wash washing room นี่คืออะไรอะ โพยเหรอ
อันไหนอันไหน
นี่ไงผมถือเนี่ยมันเก็บได้ด้วย
เออมาได้มาได้ไหน
ตอนที่ตัวผมนะครับเข้ามาเล่นแมปนี้นะครับผู้ช่วยผมอีกคนหนึ่งนะครับผม สิ่งที่พบได้ก็คือ แมปนี้นะฮะ puzzle เยอะมากๆครับผมคือมันมีแต่ระบบแบบว่าใช้สมองค่อนข้าง genius สักหน่อยนะ คือฉากเนี้ย ทุกคนจะได้รู้เลยว่าผมอะพยายามแก้พยายามแบบนั่งไขปริศนากันแบบตาเหลือกอะครับผมแบบเครียดหนักเลยว่าเอ้ย อะไรเป็นอะไรนะผมแต่อย่างนี้ ป้อนรหัสสี่หลักเนี่ยมันให้ป้อนรหัส ถ้าใส่มั่วหนึ่ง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 อะ ไม่ถูกต้อง
ตัวอักษรที่เป็นสระอยู่แค่สองตัวคือ A กับ E
อะ เฮ้ยอ้วนเพื่อนเปิดประตูได้แล้ว ตาห้องใต้บันได
ตัวไหนตัวไหน
หนึ่งสามสอง หึ puzzle อีกละหนึ่งสามสองคืออะไรวะ ห้องครัวหนึ่งห้องน้ำสาม ห้องนั่งเล่นสอง คืออะไรอะ ห้องครัว ครัวห้องนั่งเล่น
มันมีรอยเลือดเนี่ยสิ
ห้องครัวห้องนั่งเล่นห้องอาบน้ำ เนี่ยต้องโพยมือผมเนี่ย living room สอง kitchen หนึ่งเนี่ย
นั่นแหละผมมองอย่างบนหัวเลย
ครัวมีหนึ่ง
แต่ไม่เฮียเรียกเงี้ยวนั่นแบบหาเนี่ย
อะไรนะพี่มอน
มา เปิดชงน้ำขายเนี่ยไอ้สัส เรียกไงว่าไอ้เฮีย
สอง living living room ให้เป็นเลขสองก็สองสอง kitchen ก็เลขหนึ่ง ห้องน้ำก็เลขสามสองสองหนึ่งสามโอเคเดี๋ยวผมไปก่อนนะ ถ้าเราไม่ได้นี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแบบแต่เดี๋ยวผมค่อนข้างใช้สมองหนักมาก
อ๋อเหรอ เออว่าสองสองหนึ่งสามเนาะ
สองสองหนึ่งสาม
เออว่าลองดูดิ
ก็ว่าทำไมถึงมีสองอัน เฮ้ย
ไม่ได้จริงเหรอ โคตรโหดโอ้ย สมอง
เอ้ย second floor
นะฮะเนื่องจากว่าผมไม่ได้เล่นคนเดียวนะฮะผมมี ผู้ช่วยอีกหนึ่งคนทำให้การเล่นในครั้งนี้ก็ได้ราบรื่นนะฮะเอาจริงติดอยู่ตรงนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงเลยก็ได้ครับผมเพราะว่าใช้เวลานานมากนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหแต่ก็
ไม่ค่อย
รู้เหมือนกันว่า
ผมสะดุ้งเลย
โอ้ในชิ้นส่วนรูปคุณเป็น
เฮ้ย
เอ๊ะ ชิ้นส่วนรูป รูปที่ไหนอ่ะ นี่ไงเพื่อนมีโน้ต โดนหักเงินไหมเนี่ย
อย่า
What does that mean?
อย่าจ้อง
คุณเบเขาบอกว่าอย่าจ้องผมจ้องไปแล้ว
มันจ้องใครกันดูหน่อย
ผมจ้องทุกอย่าง คุยจริงด้วย
ไหนไหนไหน
ไหนคุณลองไปจ้องให้เพื่อนผมสิ ไหนลองไปมองสิ
ไหน
นี่มองตัวอักษรนะ นี่นี่ เขาบอกว่าอย่ามองไปที่ดวงตา
อย่าจ้องมองตา อ๋อนี่มันเจอเจอแล้วเรียบร้อยชิ้นส่วนภาพ
มีกี่อันละ
ยังขาดอีกเยอะเลยห้องนี้
เดี๋ยวอะไร มันยังขึ้นไปได้อีกเหรอ
อืมแต่ใช้ไม่ได้ และก็แน่นอนว่าพอสามารถผ่าน puzzle แรกมาได้ก็จะมี puzzle ครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าครั้งที่หกครั้งที่เจ็ดครั้งที่แปดครั้งที่เก้าครั้งที่สิบครั้งที่สิบเอ็ดครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่สาม
คนเสีย
ต้องโทร
อะไรมีคนโทรมาเหรอ โทรหาใคร
ไปแล้วตอนนี้เราก็จะได้เจอไดอารี่ของลูกสาวของบ้านหลังนี้ลูกสาวเขามีชื่อว่าคาไล่นะครับผมผมไม่รู้ผมพูดถูกไหมนะ คาคาเรียก็ได้อะชื่อว่าคาเรียนะครับผมก็ ไดอารี่ของเขาจะเป็นการพูดถึงชีวิตประจำวันนะก็คือเขาจะบ่นตอนแรกก็จะบ่นว่า แม่เขาบังคับให้เขาเขียนซึ่งเขาไม่ชอบเลยแต่เขาก็มันสาธยายไปนะผมมันเกิดกับเขาวันนี้พ่อชอบทำงานแบบลับๆพ่อไม่รู้ทำงานอะไรกลับมาทุกครั้งจะมีกลิ่นคราบน้ำมันตลอดเลยส่วนแม่ก็ทำงานเป็นแม่บ้านทำความสะอาดบ้านอะไรอย่างนี้นะผม ตามภาษาเด็กในในนี้นะครับผมนะ
จากพ่อ อ่า คุณไปทำอะไร
เดี๋ยวนะมีเพื่อนอยู่มานี่
อ่า for my friend
ก่อน
อ๋อพ่อซื้อโทรศัพท์ให้ด้วยเหรอ
เอากุญแจหาย
เป็นฝันร้ายที่สุด ไอโฟน ฮะ บอกว่าเขาเจอครอบครัวตาย
ผี เอา อ่ะไปถึง
เมื่อกลับมาจากบ้าน แล้วฉันก็ตื่นขึ้นอ๋อไม่ไม่เขา อ่า ฝันฝันว่าครอบครัวของตัวเองตาย เดี๋ยวเรา
เกมนี้เหรอ
<laughs>
จริงเหรอ
เล่นคนเดียวไม่ไหวเนี่ย สภาพ
อ่า ไปห้องนี้ไหมผมเหมือนห้องนี้เปิดอยู่อะโอ้ย
อะไร
ตามมา
คุณคุณเห็นผมก้มหน้าปะ
ยานไปยานไป
อันนี้ผมก้มหน้าเหรอ
ห้องห้องคาริน
<laughs>
Let's go.
เอ๊ะ คุณไปเตะเพื่อนลงไปเหรอ
Oh hell no. เฮ้ย เฮ้ยอย่านะพี่โน่
สวย อ่ะไม่มีอะไรแล้วเหรอ เอ๊ะอะไรเนี่ย นี่นี่นี่เห็นไหม ดูในมือเพื่อนซีคอนเวทลองเดารหัสดู
ห้าแปดสี่สาม แล้วแล้วเราก็ผ่าน puzzle ทั้งหมดมาได้ จนได้นะผมก็เล่นกันจนเอาสักปวดหัวเลยนะครับผมก็ เราก็จะได้อักษรก็คือได้เป็นคำคำหนึ่งมาให้เราไปเรียงไอ้คำเนี้ยที่ชั้นแรกนะครับผม ซึ่งก่อนเริ่มเกมมาเราจะเห็นเป็น ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะให้เราไปเรียงตามช่องนั้นให้เรียบร้อยนะครับ A
เออ
E E
อ๋อหายไปไหนหมดอ่ะ ฮะ ไปร่วงเลย
Word ตอนนี้นะครับจะเป็นการที่เราจะเดินทางไปสู่ความลับของบ้านหลังนี้นะครับผมเราก็ได้ทำการแก้ puzzle ทุกๆอย่างนะเรียบร้อยนะจน จนได้แบบว่าจะได้รู้ความจริงแล้วว่าที่ที่นี่มันมีอะไรแปลกๆนะครับ
อันนี้ก็ใส่ไฟกันแล้วเหรอ
เรียนได้กุญแจมาละ
หมายความว่าอะไรนะ
อักษรไม่พอ ได้คีย์มา ได้จริงว่ะมันฉลาดจริง
ผมก็ตามวางพี่ใส่หมดเลย
ป้อนรหัสสามหลัก นี่ไง มันใส่แล้วอะ
เพื่อนก็สุดยอด
เอาละแล้ว
บอกว่าเสียงพระเบนเดอร์นี่โคตรสุดยอดเลย เดี๋ยวอะไร
เสียงอย่างดัง รีบบ้าอะไรวะเนี่ย Go ahead, we together we are exactly let's go.
โอ้โหมีน้ำซะด้วย
นี่มันที่ไหน โอ้โห โดนจับถ่วงฆ่า
โอ้โห นี่ศพใครอ่ะ
นี่มันศพของ แม่แล้วก็น้องสาว
อ๋อนี่คือแม่เหรอ
อืม แม่กับลูกสาวอ้น เฮ้ย เงื่อนงำมาอ้น ไม่ใช่ผีแล้ว อันนี้พวกผมนั้นได้คำนวณผิดพลาดนะฮะ เนื่องจาก puzzle ผ่าน puzzle มาแล้วประมาณ ยี่สิบ puzzle ก็ต้องมาเจออีก เก้าสิบ puzzle นะครับผม Let's go. โอ้ โอ้ย โอ้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเก็บอีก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 แล้วพิศนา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 ก็เกเลยโกเลยโกเลยโกเลยจะไปโกมาทำไมก็เก็บแค่แค่เก็บแล้วก็จะไปโกมาทำไม เอ้ใจเย็นแล้วฟังก่อนนะ ผมอ่านไม่น่าดู แต่ จะ จำต่อไปตาผมยังไม่ตาย I don't care believe to you และแล้วความจริงก็ถูกเปิดเผยครับผม ตอนนี้ นะครับ พวกผมได้เดินทางมาอย่างจุดสุดท้ายนะครับผมเป็นจุดที่เรียกได้ว่า เขาเรียกว่าเปิดทุกอย่างให้เราเห็นก็คือเราเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเหมือนที่นี่คือห้องทดลองปีศาจนะครับผม ที่เราโดนมันฆ่านะฮะ ซึ่ง เราจะสังเกตมันจะมีชิ้นส่วนของมันเต็มไปหมดเลยแล้วจะมีโหลหนึ่งที่แตกนะครับผม ซึ่งหมายความว่าปีศาจออกจากทางนั้น แต่มันมีหักมุมกว่านั้นครับผมอย่าเพิ่งคิดว่า ทุกคนนะตอนแรกผมคิดว่าปีศาจมันออกมานะ แต่ความเป็นจริงมันยิ่งกว่านั้นครับผม ฮะ
แช่แช่อะไรแบบนี้ ฮะ ไฟติด ไประวังนะ
อะไร
ไฟข้างหลังคุณปิดติด
ฮะ
เห็นปะเห็นไฟตรงกล้องนั้นปะ
David? What are you doing here?
เดวิด ทำอะไรที่นี่
Do you really think I'm innocent?
No, let
คิด
<laughs>
me
ว่าฉันบริสุทธิ์จริง
out!
นะปล่อยให้ฉันไป
เรียบร้อย
ไม่นะ
คือทุกอย่างนั้นเป็นแผนของเดวิดหรือว่าเป็นพ่อของครอบครัวนี้นะเป็นคนบงการทุกอย่างนะครับผมและก็ไม่แน่อาจจะเป็นคนฆ่าลูกสาวตัวเองแล้วก็ภรรยาตัวเองด้วยครับผมนี่ครับผม มันหักมุมมากครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ